ฉลามแคระตาเล็กหรือ Small Eye Pygmy Shark นับว่าเป็นหนึ่งในฉลามที่มีขนาดเล็กที่สุดชนิดหนึ่งของโลก โดยมีความยาวสูงสุดเนี่ยแค่ ยี่สิบสอง เซนติเมตร รูปร่างก็คลาสสิก้า มีจมูกแหลม มีดวงตาขนาดเล็ก ตามชื่อมัน โดยมีขนาดประมาณ สี่สิบสาม ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของความยาวจมูก ปกติฉลามน้ำลึกจะมีดวงตาใหญ่เนาะ มีฟัน ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด แถวที่ขากรรไกรบน และ สิบแปดถึงยี่สิบสาม แถวที่ขากรรไกรล่าง มีหนามที่ครีบหลังแรก แต่ไม่มีที่ครีบหลังที่สอง พบในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกบริเวณญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ และออสเตรเลีย อาศัยน้ำลึกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองพัน เมตร โดยอพยพขึ้นลงตามความลึกทุกวัน กลางวันอยู่น้ำลึก กลางคืนเนี่ยขึ้นมาผิวน้ำนะครับ มีอวัยวะเรืองแสงใต้ท้องเพื่อพรางตัวจากผู้ล่า โดยจะกินหมึก กุ้งเคย กุ้ง แล้วก็ปลากระดูกแข็งขนาดเล็ก ล่าเหยื่อในน้ำกลางน้ำ โดยออกลูกเป็นตัว ตัวผู้เนี่ยเริ่มสืบพันธุ์เมื่อตัวยาวประมาณ สิบห้า เซน ลูกแรกเกิดเนี่ยยาวน้อยกว่า สิบ เซนนะครับ โดยปัจจุบัน ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยก็จัดให้ฉลามแคระตาเล็กเนี่ยอยู่ในหมวดความเสี่ยงต่ำนะครับ เพราะจากฉลามน้ำลึกส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกันก็คือเราไม่รู้ขนาดประชากรชัดเจนนะครับ ทั้งโครงสร้างหรือว่าแนวโน้มประชากร และบวกกับที่มันพบในหลายพื้นที่ก็น่าจะมีประชากรสูงประมาณหนึ่ง บวกกับที่มันเนี่ยมีขนาดเล็ก ทำให้ไม่เป็นเป้าหมายการประมง ส่วนใหญ่ที่จับได้เนี่ยก็จับได้ด้วยความบังเอิญในการทำประมงอวนลากในแปซิฟิกตะวันตก